ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องด้วยนะครับ
إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له الحمد لله رب العالمين القائل قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه القويم ودعا إلى صراط مستقيم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي نفسي بتقوى الله حق تقاته فقد فاز المتقون พี่น้องผู้มีใจผูกพันอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่รักทั้งหลายครับณเบื้องต้นนี้ผมขออนุญาตเตือนตนเอง และพี่น้องทุกท่าน ให้ยกยกระดับหัวใจของเรานั้นสู่ การยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นถือว่าเป็น ปัจจัยสำคัญยิ่งสำหรับผู้ศรัทธา ในการที่จะซึมซับ ความยำเกรงให้แนบแน่นยาวนาน เพราะสอดคล้องกับคำนิยามที่บอกว่าอิมติซาลุนนาวามิรวะตินาบุนนาวาฮี คือละเว้นห่างไกลในสิ่งที่ ปฏิบัติในสิ่งที่ศาสนาใช้ และละเว้นห่างไกลในสิ่งที่ศาสนาห้ามโดยสิ้นเชิง ถ้าหากเราได้ปฏิบัติตามนัยยะดังกล่าวนี้แล้วไซ เราก็จะเป็นปูชนียบุคคลเป็นบุคคลที่มีเกียรติมีความประเสริฐยิ่งอินอักรอมะกุมอินดัลลอฮิตะกอกุม แท้จริงผู้ที่มีเกียรติยิ่งในหมู่พวกเจ้าที่อัลลอฮ์นั้นก็คือผู้ที่มีความยำเกรงในหมู่พวกเจ้า พี่น้องผู้มีส่วนร่วมรับผิดชอบ การเจริญเติบโตของลูกหลานเยาวชนที่รักทั้งหลายครับ เราคงไม่ปฏิเสธว่าขณะนี้การแพร่ระบาดยาเสพติดนั้นมีอยู่ทั่วทุกมุมของกรุงเทพมหานคร และเราก็ไม่ปฏิเสธว่าสิ่งเหล่านี้มีผลกระทบกับลูกหลานมุสลิม อย่างปฏิเสธไม่ได้ เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมรัฐบาลได้ถือว่ายาเสพติดนั้นเป็นวาระแห่งชาติ โดยได้มีการลงนามความร่วมมือระหว่างกระทรวงมหาดไทย กระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงอว คือกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เพื่อจะเป็นการรณรงค์ หักห้ามให้เยาวชนไทยได้ห่างไกลกับยาเสพติด ไม่ว่าจะเยาวชนนั้นจะอยู่ในวัยศึกษาในระบบโรงเรียน ในมหาวิทยาลัยหรือพ้นระบบการโรงเรียนไปแล้วก็ตาม สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งหนึ่งที่องค์กรศาสนา คือมัสยิดจะต้องมีการตะฟัดรุกใคร่ครวญถึงสิ่งเหล่านี้ เพราะสิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นกับสังคม ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นกับลูกหลานของเราและสังคมผู้เรานี้สุด ผมเรียนว่าคุตบะห์วันนี้จะขออนุญาตนำเรื่องนี้มาพูดคุยเพื่อเป็นการให้มองเห็นว่า คุตบะห์ก็สามารถจะเอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันนั้นมาเสนอต่อท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย พี่น้องครับ การแพร่ระบาดของยาเสพติดในปัจจุบันนี้ถือว่า เป็นตัวร้ายที่ทำลายสติปัญญาของมนุษย์อย่างปฏิเสธไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นยาบ้า ยาอี ไอซ์ หรือกระท่อมกัญชาก็ตาม มีหลายคนพูดในเชิงลบว่า มีโดมที่ไหนมียาเสพติดที่นั่น ซึ่งสร้างความเจ็บปวดกับพี่น้องมุสลิมอย่างปฏิเสธไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องช่วยกันหักห้ามช่วยกันป้องปรามไม่ให้เกิดขึ้น ในการที่จะเริ่มตั้งแต่ครอบครัว มัสยิดจะต้องจับมือประสานกัน เพราะถือว่ามัสยิดนั้นเป็นศูนย์รวมเป็น center of mind เป็นศูนย์รวมจิตวิญญาณของผู้คน ถึงแม้มัสยิดมูฮาญิรีนดินแดงจะไม่ได้อยู่ในชุมชนของมุสลิมโดยร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ตาม แต่พี่น้องที่มาร่วมนมัสการละหมาดวันนี้ถือว่าเป็นสมาชิกส่วนหนึ่งของแต่ละมัสยิด ที่เราจะต้องมีการ ปรึกษาหารือมีการพูดคุยกัน เพราะฉะนั้นความห่วงใยของพี่น้องที่มีอิหม่านในหัวใจนั้น เราต้องห่วงใยลูกหลานของเรา ถึงแม้จะไม่ลูกหลานในครอบครัวเดียวกันก็ตาม เป็นเป็นลูกหลานของเพื่อนบ้าน เป็นลูกหลานของเพื่อนร่วมงาน ที่อาจจะได้ผลถูกถูกผลกระทบกับสิ่งเหล่านี้ เราก็จะต้องให้ความใส่ใจให้ความสำคัญ เพราะจะบอกว่าจะอยู่แบบตัวใครตัวมันในโลกนี้ในสังคมนี้คงไม่ได้ แต่เราจะต้องถือว่าชีวิตจิตวิญญาณของลูกหลานเราจะเป็นใครก็ตามนั้น นั่นก็คือเป็นชีวิตจิตวิญญาณของสังคมมุสลิมโดยรวม ท่านนบีได้ให้หลักคิดอันหนึ่งสั้นๆแต่แฝงเร้นด้วยความหมายว่าลายุมินุอะฮัดุกุมฮัตตายุฮิบบะลาคีมายุฮิบบุลินัฟซิ จะยังไม่ใช่เป็นผู้ศรัทธา จะยังไม่ใช่เป็นมุมิน ในคนใดคนหนึ่งจากพวกท่านจนกว่าเขาจะรักพี่น้องของเขาเหมือนกับรักตนเอง พี่น้องครับท่านนบีพูดในนัยยะของหะดีษนี้เนี่ยเพื่อจะเป็นตัว indicator ชี้ว่า เราก็ดีลูกหลานของเราก็ตามหรือเพื่อนบ้านของเราก็ดีถ้าได้รับภัยบาละจากสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในตนเองหรือครอบครัวก็ตาม เราต้องให้ความสำคัญในการที่จะให้คำแนะนำคำปรึกษาหารือหรือช่องทางที่จะเป็นทางออกสำหรับชีวิตในครอบครัวเขา ยาเสพติดนั้นเราถือว่าเป็น สารเสพติด ซึ่งอิสลามมีคำสอนห้ามอย่างชัดเจน และก็ถือว่าส่วนหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญยิ่งก็คือบ้านบ้านครอบครัวหรือมัสยิด ซึ่งมีคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิดเป็นองค์คณะบุคคล ซึ่งภาระหน้าที่ของคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิดก็คือเชิญชวนกันในสิ่งที่เป็นความดี และละเว้นห้ามปรามในสิ่งที่เป็นความชั่ว เพราะนั้นนี่คือหน้าที่คืออามานะห์ของคนที่ทำหน้าที่ในการที่จะต้องเรียกร้องเชิญชวนซึ่งกันและกัน พี่น้องครับบ้านหรือครอบครัวเราถือมีบทบาทสำคัญ บ้านที่อบอวลด้วยกลิ่นอายของอิบาดะห์ มีเสียงอัลกุรอานมีการละหมาด บ้านนั้นจะเป็นวัคซีนในการที่จะป้องกันให้อาลี สมาชิกในครอบครัวห่างไกลจากสิ่งที่เป็นกายฮัตตันเป็นความชั่วทั้งหลายได้ เพราะฉะนั้นบทบาทของครอบครัวของบ้านก็คือ จะต้องให้การศึกษาอบรมทั้งที่เป็นเรื่องของศาสนาและเป็นเรื่องของสามัญ ควบคู่กันไป จะสุดโต่งอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ ผมเคยเรียนกับท่านพี่น้องโดยตลอดว่าสังคมดุนยานี้เปลี่ยนแปลงทุกสี่นาที เพราะฉะนั้นการที่เราจะซึมซับชีวิตจิตวิญญาณของลูกหลานเราก็ต้องเริ่มด้วยศาสนา ให้เขาได้รู้ในเรื่องของฟัรดูอีนอะไรใช้อะไรห้ามอะไรอนุมัติอะไรห้ามคือฮาลาลฮาลาลกับฮารอม และอะไรที่ปฏิบัติต่อพ่อแม่ หน้าที่ที่ปฏิบัติต่อพ่อแม่ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อสังคมส่วนรวม อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นการสอนให้ลูกหลานการอบรมเลี้ยงดูจึงถือว่าเป็น เป็นมิติสำคัญยิ่งสำหรับคนที่เป็นพ่อแม่ผู้ปกครอง เพื่อจะให้ลูกหลานของเรานั้นปฏิบัติในสิ่งที่เป็นการห้ามการใช้ ฮาลาลฮารอมและก็แบบอย่างท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งถือว่าอัลกุรอานนั้นเป็น เป็นตัวบท แต่ท่านนบีมุฮัมมัดนั้นเป็นต้นแบบ ในการที่เราจะเอาเราสู่ในการประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวัน สอนลูกหลานให้รู้จักอันตรายของยาเสพติด การคบเพื่อนการเล่นเกมทั้งวันทั้งคืนสิ่งเหล่านี้คนที่เป็นพ่อแม่ต้องตระหนักรู้ถึงภาวะถึงสิ่งที่เกิดขึ้นโดยการสอนหลักการศาสนาที่เป็นหลักการสำคัญ ของขออนุญาตอ้างอิงอายะห์อัลกุรอานอายะห์หนึ่งที่บอกว่ายาอัยฮัลลซีนาอามานูอินนามัลคอมรุวัลมัยซิรวัลอันซอบวัลอัซลามริจซุมมินอามัลิชชัยฏอน ฟัจตานิบูฮูละอัลละกุมตุฟลิฮูน ผู้ศรัทธาทั้งหลาย แท้จริงสุราและการพนันและแท่นหินสำหรับเชือดสัตว์บูชายัญ และการเสี่ยงติ้วนั้นเป็นสิ่งโสมมอันเกิดจากการกระทำของชัยฏอน ดังนั้นพวกเจ้าจงห่างไกลจากมันเพื่อว่าพวกเจ้าจะได้รับความสำเร็จ อีกอายะหนึ่งสำหรับในสุเราะห์อัลไมดะห์ที่บอกว่าอินนามายูริดุชัยฏอนุอัยยุกอบัยนะกุมุลอาดาวะตะวัลบัฆฎอฟิลคอมริวัลมัยซิร วะยุซุดดะกุมอันซิกริลลาห์วะอานิสศอลาติฟะฮัลอันตุมมุนตะฮูน แท้จริงชัยฏอน ต้องการที่จะให้เกิดการเป็นศัตรูกันและความเกลียดชังระหว่างพวกเจ้า ด้วยการที่ด้วยการดื่มสุราและการเล่นพนันการพนัน เท่านั้นและมันก็จะหันเหพวกเจ้าออกจากรำลึกความลึกถึงอัลลอฮ์และจากการละหมาดดังนั้นพวกเจ้าจะยุติหรือไม่ พี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับจากอายะห์อัลกุรอานดังกล่าวนั้นเตือนให้ผู้ศรัทธา ได้หลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้เกิดมึนเมาและสิ่งที่ชั่วร้ายซึ่งสามารถนำไปตีความได้ว่ารวมถึงยาเสพติดที่มีพิษต่อร่างกายด้วย อย่างไรก็ตามเราก็ไม่ปฏิเสธว่าลูกหลานของเราขณะนี้ส่วนหนึ่ง ไปลุ่มหลงกับพนันออนไลน์ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ร้ายแรงมากเพราะฉะนั้นในฐานะที่เป็นพ่อแม่ผู้ปกครองเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้อาวุโสในบ้านหรือในชุมชนก็ตาม เราจะต้องห้ามปรามในสิ่งเหล่านี้ แล้วก็เริ่มในการที่จะเริ่มด้วยมือของเรา ด้วยจิตวิญญาณของเราส่วนความสำเร็จหรือไม่อย่างนั้นเราตะวักกันอัลลอฮ์ พี่น้องที่รักหลายครับ การสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีในครอบครัวในบ้านนั้นมีหลายคนให้ความสำคัญ จนมีคำว่าสวรรค์ในบ้าน เราสามารถจะสร้างความดีงามความมีบารอกัตความมีบารอกัตความจำเริญให้เกิดขึ้นได้ในบ้านของเรา ด้วยการอ่านอัลกุรอานและการละหมาด บ้านใดก็ตามที่มีการเสียงอัลกุรอานมีการละหมาดบ้านนั้นจะเป็นนูรเป็นรัศมีที่จะเป็นตัววัคซีน ไม่ให้เกิดปัญหาในครอบครัวได้นาวิรูมานาซิลกุมบิศอลาติบะกอติกุรอาน อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการเป็นแบบอย่างที่ดีพี่น้องครับ พ่อแม่วิสมาชิกในครอบครัวที่เป็นบุคคลสำคัญในบ้านจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีในการที่จะไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด เป็นไปได้ไหมพ่อไม่สูบบุหรี่ เป็นไปได้ไหมพี่ชายน้องชายหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่สิ่งเหล่านี้มันเป็นจุดเริ่มต้น เพราะถ้าสตาร์ทในสิ่งที่ผิดแล้วเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ลูกหลานหรือเด็กที่กำลังจะเห็นพฤติกรรมของพ่อแม่ของพี่ชายของน้องชายนั้นน่ะได้ประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง บ้านปลอดบุหรี่มัสยิดก็ต้องปลอดบุหรี่ด้วย เพื่อจะเป็นการห้ามปรามไม่ให้ลูกหลานของเราไปเข้าใกล้กับยาเสพติด สิ่งหนึ่งที่จะต้องบ่มเพาะให้เกิดขึ้นในครอบครัวก็คือการสร้างความรักความเข้าใจให้เกิดขึ้น พี่น้องครับความรักความอบอุ่นการโอบกอดลูกทุกวันถือว่าเป็นโอสถวิเศษในการที่จะซึมซับจิตวิญญาณของความรักความผูกพันให้เกิดขึ้นในครอบครัว ส่วนบทบาทของมัสยิด ผมเรียนกับท่านทั้งหลายว่ามัสยิดเราถือว่าเป็นศูนย์รวมของจิตวิญญาณของผู้ศรัทธาทั้งหลาย มัสยิดเป็น center of mind เป็นศูนย์รวมของจิตวิญญาณ และมัสยิดนั้นเป็นสถานที่จะบ่มเพาะ ความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะมัสยิดนั้นเป็นฐานในการที่จะสร้างความยำเกรงให้เกิดขึ้น มัสยิดจะต้องให้ความรู้ความเข้าใจผ่านบทคุตบะห์ ผ่านการพูดคุยทั้งเป็นทางการและไม่เป็นทางการคือการอบรมเป็นระยะระยะ เพื่อให้ทุกคนได้ตระหนักรู้ถึงสิ่งเหล่านี้ทั้งกลุ่มบุคคลที่เข้ารับการอบรมนั้นจะเป็นเด็กเป็นเยาวชนเป็นคนหนุ่มคนสาวเป็นคนวัยเจนวายหรือเป็นคนใดก็ตามสิ่งเหล่านี้เราต้องซึมซับต้องอัดฉีดวิญญาณอิสลามเข้าไปในลูกหลานของเรา มีในสุเราะห์อัลกุรอานในสุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์บอกว่าวะอันฟิกูฟีซะบีลิลลาฮิวะลาตุลกูบิอัยดีกุมอิลัตตะฮลุกะติวะซินูอินนัลลอฮุยุฮิบบุลมุฮซินีน พวกเจ้าจงบริโภคจงบริจาคในทางของอัลลอฮ์ และจงอย่าโยนตัวของพวกเจ้าสู่ความพินาศ และจงทำความดีแท้จริงอัลลอฮ์นั้นทรงรักผู้กระทำความดี พี่น้องทั้งหลายครับ การสนับสนุนทางด้านจิตวิญญาณก็ถือเป็นบทบาทของมัสยิดในการที่จะมีการส่งเสริมการทำอิบาดะห์ พี่น้องมีปัญหากลัดกลุ้มในเรื่องของส่วนตัวในเรื่องครอบครัวในเรื่องของที่ทำงานพี่น้องใช้เวลาส่วนหนึ่งในการที่จะอิติกาฟมัสยิดห้านาทีสิบนาทีละหมาดสุนัตซิกรุลลอฮ์อ่านอัลกุรอานขอดุอาสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นตัวเยียวยาชีวิตและจิตวิญญาณได้ ถึงแม้ว่าเราจะมีปัญหาจากลูกหลานที่ไปติดยาเสพติดด้วยการรู้เท่าไม่ถึงการเพราะการคบเพื่อนก็ดีสิ่งเหล่านี้มันก็จะเป็นตัวแปรที่จะหักห้ามลูกหลานของเราได้ ท่านนบีได้พูดหลักคิดอันหนึ่งท่านนบีมูฮัมมัดได้บอกว่ากุลุมุชริ มุชกุลกุล มุชกิรินฮารอมุนวะอินนัลคอมร มุชกิรอนวะกุลุมุชกิรินฮารอมุน ทุกสิ่งนั้นทำให้มึนเมา ถือว่าเป็นฮารอม และสิ่งที่มึนเมาคือสุราและสิ่งที่มึนเมาทุกสิ่งทุกอย่างนั้นฮารอมหมดคือเป็นสิ่งต้องห้ามหมด พี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับ เพราะฉะนั้น ผมจะขออนุญาตเรียนกับท่านทั้งหลายว่าการที่ลูกหลานของเราก็ดีญาติพี่น้องของเราก็ตาม อาจจะไปเป็นเหยื่อของยาเสพติดด้วยวิธีการใดก็ตาม เราถือว่านั่นเป็นบททดสอบที่อัลลอฮ์ทดสอบเราในฐานะที่เป็นพ่อแม่ผู้ปกครอง คำภาษาอาหรับคำหนึ่งที่บอกว่ามุซีบะ มุซีบะนั่นคือบททดสอบในชีวิต ที่อัลลอฮ์จะทรงเมตตาหรืออีกในหนึ่งก็คือว่าการได้รับมุซีบะห์นั้นน่ะเป็นการลงโทษจากภัยพิบัติหรือภัยบาละ ถือเป็นสัญลักษณ์หรือเครื่องหมายว่าเรากำลังได้รับการชำระความผิด เพื่อทำความสะอาดหรือลบล้างความผิดต่างๆให้มาลายหายสิ้นหรือลดจำนวนความผิดจากชีวิตของเรานั่นเอง ท่านนบีได้บอกในเรื่องนี้ในประเด็นนี้ว่ามายุซีบุลมุสลิมมินนัซบินวะลาวะซบินวะลาฮัมมินวะลาฮุซนินวะลาอาซันวะลากัมมินฮัตตะชาวกาติยุชากุฮาอิลลากัฟฟัรัลลอฮุบิฮามินัลกอฎอยาฮุรอวาฮุลบุคอรีวะมุสลิม มุสลิมจะไม่ได้รับความยากลำบาก ความเจ็บป่วยความเศร้าโศกการถูกทำร้ายหรือความเศร้าโศกแม้กระทั่งหนามที่จะทิ่มตำนอกจากอัลลอฮ์จะทรงลบล้างความผิดต่างๆเป็นการชำระให้อภัยโทษจากความผิดที่เขาได้กระทำเมื่ออดีต พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ผมขออนุญาตสรุปสำหรับคุตบะห์ในวันนี้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง สถานการณ์สังคมและโลกดุนยานี้มีการเปลี่ยนแปลงทุกสี่นาที ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีทั้งสิ่งที่เป็นบวกและลบ โดยเฉพาะยิ่งการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เป็นลบ ย่อมเป็นการทดสอบการเป็นผู้ศรัทธาหรือมุมินอย่างยิ่ง หากเรามีภูมิคุ้มกันอีมาน ไม่เข้มแข็งพอเราก็อาจจะตกหลุมดำแห่งโลกดุนยานี้ได้ สอง การแพร่ระบาดของยาเสพติดที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ล้วนเป็นบททดสอบและสิ่งท้าทายแก่ผู้คนที่มีศรัทธามีอีมานอย่างปฏิเสธไม่ได้ เพียงแต่ว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นครอบครัว มัสยิดจะต้องจับมือกันอย่างจริงจัง และประสานใจร่วมกันเพื่อโอบล้อมบุตรหลานเยาวชนคนหนุ่มคนสาวของเราให้รอดพ้นหรือห่างไกลจากยาเสพติดให้ได้อินชาอัลลอฮ์ สาม ณ บัดนี้ถึงเวลาแล้วหรือยัง ที่เราต้องมารณรงค์ปฏิญญาชีวิตของผู้ศรัทธาของมุมินโดยมุ่งมั่นและย้ำเตือนตนเองว่าไม่มีคำว่าสายเกินไปในการที่จะเป็นมุมินผู้ศรัทธา ที่สามารถก้าวข้ามปัญหาอุปสรรคแห่งการดำเนินชีวิตในฐานะผู้ที่มีความมุ่งมั่นในความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยวจีที่ว่า ล้อมบ้านด้วยนูรหรือรัศมีแห่งความรัก ล้อมมัสยิดด้วยกลิ่นอายของอิบาดะห์ ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประทานริสกีตอฟีกฮิดายะห์แก่พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านด้วยเถิดอามีนอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุมินีนวัลมุมินาตฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله تعالى فيما أمر وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر ألا صلوا وسلموا على النبي المصطفى فقد أمر الله أمرنا الله بذلك حيث قال في كتاب عزيز إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة والقرابة التابعين وتابع التابعين وعنا معهم وفي وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات فيا قاضي الحاجات. اللهم عليك باليهود وعنا وعنا وأعوانهم المعتدين الذين قتلوا إخواننا المسلمين في المسجد الأقصى خاصة وفي فلسطين عامة. اللهم أنزل عليهم وعلى من عاونهم بأسك الذي لا يرد عن القوم الظالمين. اللهم اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والزلازل والمحن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا خاصة وسائر وسائر البلدان عامة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.